สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน 2567 นะครับ ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือพิมพ์สัก 5 ฉบับนะครับ ซึ่ง มาดูควันหลงหลังจากที่เราได้สวกันมานะครับ สิ่งที่ผมจะเรียงลำดับนี้ก็คือมาจาก การที่ผมอ่านแล้วก็ข้อมูลที่ผมมีว่า อันไหนถูกต้องและค่อนข้างเป๊ะนะครับ แล้วก็จะมี เดลินิวส์ นะครับ เดลินิวส์ ผู้จัดการครับผม ไทยโพสต์นะครับ ไทยรัฐนะครับ แล้วก็มติชนนะครับ เอาที่ ผม ดูแล้วว่า พาดหัวได้สนุกได้มันนะครับเอามาเดลินิวส์ก่อน เริ่มจากเดลินิวส์นะครับ ขอบคุณเดลินิวส์ครับช็อกนายกสมชายร่วงบุรีรัมย์แซงโค้ง ว่าที่สว14บิ๊กหมงสายตรงเนวิน ชิงดำประธานวุฒิสภานะครับกกต.เปิดช่อง ร้องคัดค้านสวภายใน3วันนะครับ ซึ่งค่ายภูมิใจไทยนี่มายกแผงเลยนะครับแฟนรายการ แล้วคือเขาเรียกว่าสวสายภูมิใจไทยนะ นายกเศรษฐาไปจังหวัดน่านครับอำเภอท่าวังผานะครับก็ไป ดูตรวจเยี่ยมการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะครับ นายกสั่งกวาดเครือข่ายยาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ฎีกายืนประหารชีวิตบัญญินนะครับ ทีนี้มาดูด้านในอันนี้สนุก และค่อนข้างเป๊ะเลยนะครับนี่ครับ พลังเซาะกล่าวยึดสภาสูง นี่ครับคุณเนวินคุณอนุทินนะครับ เพราะว่าพอเขาสแกนลงไปแล้วโอ้โห การจัดตั้ง เครือข่ายของ พรรคภูมิใจไทยนี้ได้มาเยอะมากนะครับ ได้มาเยอะมากเลยปปช.ชงอัยการฟันดร.อานนท์ผิดอาญา ดร.อานนท์สนิทวงศ์นะครับ เป็นผอ.สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศภูมิสารสนเทศนะครับ อันนี้ ในส่วนของ เดลินิวส์ นะครับ เดลินิวส์ แล้วก็มีบิ๊กโจ๊กลุยฟ้องเศรษฐา ผมไม่ค้านคำสั่งโอเค เดลินิวส์ จากเดลินิวส์มาผู้จัดการครับ ผู้จัดการก็จะเข้มข้น จัดเต็มเลยบุรีรัมย์ยึดสวมงคลเกรียงไกรขั้ว ประธานวุฒิสภานะครับแล้วก็ในส่วนของเขยชินวัตร พลิกร่วงนะครับก็คือท่าน สมชาย วงศ์สวัสดิ์นะครับ ยันมติไล่โจ๊กคิดดีแล้วตายเมิน ก็คือท่าน ที่รักษาการผบ.ตร.นะครับ เมินนั่งปลัดมหาดไทยนะครับ ตัวเต็งซ้าย พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์อดีตผู้ช่วยผบ.ทบ.และแม่ทัพภาค 4นะครับและขวาก็คือนาย มงคลสุรสัจจะอดีตอธิบดีกรมการปกครอง ได้รับเลือกเป็นวุฒิสภาคาดหมายว่าเป็นแคนดิเดตประธาน วุฒิสภานะครับ วันนี้ก็เมื่อวานนี้ศาลอุทธรณ์นะครับ ลดโทษแกนนำกปปส.สุเทพคุก1ปียกฟ้อง19คน ทำไมโทษเบาจังเลย <laughs> โทษการล้มล้างการปกครอง เบามากเลยนะครับลดโทษ จริงๆเป็นเรื่องสมคบคิดการรัฐประหารเลยนะครับโอ้โหโทษเบามาก โทษ112ยังแรงกว่านะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลย ยังมั่นใจหมื่นดีเต้าฉลุยพิชัยตั้งเป้า ดัน GDP โต 3% นะครับ หน้าในนี่โอ้โหผู้จัดการนี่ก็แซะมันมาก ตอนเป็นนายกก็ไม่ได้เข้าทำเนียบมาลงสวก็สอบตกอีกโอ้ เจต้องปลอบกันหน่อย อันนี้ก็พูดถึงกรณีท่านสมชาย วงศ์สวัสดิ์นะครับหลายคนก็งงผมยังงงเลยว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ว่าไม่ได้สวบ้านใหญ่ทับสิงห์ อับแสงเสียหาย โจ๊กสุรเชษฐ์สติแตกไล่ฟ้อง12กตร.แล้วก็นายกนะครับ สุเทพคุก1ปีไม่รอลงอาญา คดีกบฏกปปส.นำมวลชนชัตดาวน์กรุงเทพนะครับ แหมถ้าเกิด <laughs> เรามี ตุลาการ ที่ลงโทษคณะรัฐประหารนะ หรือว่าประหารชีวิตนะจะไม่มีใครกล้าเลยนะครับ แต่ว่าสมัยที่ผมเรียน กฎหมายเนี่ยมันมีคำพิพากษาศาลฎีกาประชุมใหญ่ขึ้นมาบอกว่า คนที่ทำรัฐประหารได้แล้วเป็นรัฐาธิปัตย์มันก็เลย ผิดเพี้ยนจนมาถึงทุกวันนี้แหละครับแฟนรายการ ก็ดูคดีเบาหวิวปิดสนามบินยังไม่เป็นไรเลย คือการสมคบคิด ล้มล้างการปกครองเนี่ยมันไม่ใช่ มีแค่กปปส.พรรคประชาธิปัตย์ กองทัพนะครับยังมีเครือข่ายของตุลาการ เข้ามาด้วยนะครับเครือข่ายตุลาการเข้ามา คือมาเป็นแผงเลยอ่ะ ถ้าเราจะเห็นเนี่ย ไพบูลย์นิติตะวัน ยื่น เคสของกรณี ถวิลเปลี่ยนสีใช่ไหมฮะ แล้วก็มีเคสของกรณีไอ้ รถไฟฟ้าความเร็วสูง2ล้านล้าน แล้วก็เรื่องของน้ำงบประมาณน้ำ3แสนล้านเนี่ยครับมาเป็นแผงอย่างนี้เลย สุดท้าย ก็อย่างที่เห็นครับ1 ปี น้อยมากน้อยมากนะครับผมไม่เห็นด้วยกับศาลนะครับ ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินของศาล ซึ่งนักเรียนกฎหมาย เขาก็เรียกว่าคำพิพากษา เขาเรียกบันทึกท้ายฎีกานะครับเราไม่เห็นด้วย นะครับ เราไม่เห็นด้วยมันน้อยเกินไป แต่ว่าแต่ละก็ออกมายังไงก็อย่างนั้นนะครับตามนั้น <laughs> ตามนั้น อันนี้ก็ อ๋อนี่ฮะ บุรีรัมย์ยึดสวเกรียงไกรมงคลขั้วประธาน สั่งประหารบัญญินฆ่าอำพรางชูวงศ์ ยังมั่นใจหมื่นดีเต้าฉลุยพิชัยตั้งเป้า GDP 3% ยันมติไล่โจกี้ดีแล้วตายเมินโยกนั่งปลัดมหาดไทย ครับนี่ก็เป็นผู้จัดการนะครับขอบคุณผู้จัดการ จากผู้จัดการก็มาไทยรัฐนะฮะ ไทยรัฐก็สนุกมากนะครับเป็นรายการหน้าในของเซียไทยรัฐนะ ขอบคุณไทยรัฐครับบิ๊กเกรียงมงคลตัวเต็งชิงประธานวุฒิสภาได้ครบแล้ว200สวลุ้นผลมาราธอน18 ชั่วโมงมี614 เรื่องยื่นร้องกกต.บุรีรัมย์แชมป์กว่า14ที่โปรไฟล์1บรรทัดยังได้นะครับโยง พรรคสายเขียว เปิดโฉม200 คน เลือกกันมาราธอน เดี๋ยวลืมนะครับในหน้าในของพยัคฆ์น้อยเนี่ยผมชอบ นักเขียนท่านนี้เป็นพิเศษนะครับ เขาบอกว่า ท้ายบรรทัดเลยบอกว่าจากผู้สมัคร 50,000 คน 20 กลุ่มอาชีพ ค่อยๆเลือกสรรกันมาเหลือเกือบ 3,000 คนสุดท้ายเหลือ เพื่อเลือกสวหลากหลายอาชีพจำนวน200 คน มันดีกว่ามันไม่ดีกว่าสว250ที่คัดเลือกกันโดย2ลุงหรือแล้วก็มาดูหน้าที่ของสวชุดใหม่นะครับ บทบาท จะมีบทบาทเห็นชอบกรรมการอิสระ องค์กรอิสระ12คนได้แก่ประธานศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปปช.กรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินประธานศาลปกครองสูงสุดแล้วก็อัยการสูงสุด นะครับ คือหลายเรื่องที่มโนเพราะตัวเองทำกันมาทั้งนั้นโดยเฉพาะการเห็นชอบบุคคลที่มาเป็นองค์กรอิสระต้องดังนั้นจึงถามไปว่า5ปีก่อนสภาพหน้าตาองค์กรอิสระเป็นอย่างไร มีความเป็นอิสระจริงหรือไม่ประชาชนเชื่อมั่นองค์กรเหล่านี้หรือเปล่า เชื่อมั่นองค์กรเหล่านี้หรือไม่พูดง่ายๆว่าพอตัวเองกำลังจะขาลอยหมดบทบาทหน้าที่จึงดิ้นนาทีสุดท้ายต้องดิ้นพลาด ถ้าการเพราะการเมืองไทย เข้าที่เข้าทางเมื่อไหร่บ้านเมืองจะไม่วุ่นวายตัวเองจะตกงานไปอย่างถาวรนี่คือเขียนด่าพวกสว250นะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการหัวซื้อเสียงเรื่องสวถ้ามีหลักฐานชัดจับได้คาหนังเขาหรือเส้นทางการเงินเข้าบัญชีใครก็ให้กกต.ตรวจสอบเป็นรายไปนะครับ ก็ดีกว่าสว252ลุงนะ นี่ครับ โอเคเอาต่อขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมข้ามไป กลับมาตรงนี้กลับมาไทยรัฐ กลับมาไทยรัฐนายกกลับนายกไปจังหวัดน่านนะครับ อุทธรณ์กปปส.ลดโทษยกฟ้องโอ้โห ประเทศเสียหายเป็นแสนล้านนะ ลดโทษยกฟ้อง นี่ข่าวบิ๊กโจ๊กนะครับ แล้วก็ประหารบัญญิน โอเค มาดูหน้าใน การ์ตูนเซียไทยรัฐครับอันนี้ดีมากนะฮะดีมาก การ์ตูนเซียไทยรัฐ เก่าไปใหม่มาเปลี่ยนอนาคตประเทศสว67คนที่กำลังจะขึ้นไปนะ ให้แฟนรายการดูนะด้านล่างนะครับ เป็นบันไดนะอันนี้คือเลือกตามกติกาของคสช.นะครับ ประชาชนไม่มีส่วนร่วมนะ ประชาธิปไตย 100% ไม่มีเอี่ยวการเมืองไม่มีหัว ไม่มีการจัดตั้งไม่มีบ้านใหญ่แต่กติกาของคสช.แล้วพวกที่กำลังลงไปนะ ประชาธิปไตย 9% หรือเปล่าพวกลุงตู่เด็กเด็กพี่ป้อม ตั้งโดยคสช.อย่าให้ประชาชนผิดหวังแต่ประชาชนไม่มีส่วนร่วมนะตรงนี้ คือเขาออกแบบให้ยากเดี๋ยวผมจะทำคลิป ที่มา ของเจตนารมณ์ รัฐธรรมนูญ 60 ของผู้ร่างนะครับ ในมาตรา 207 การได้มาซึ่งวุฒิสภาทำไมมัน กลไกมันเป็นแบบนี้ แต่เขาบอกว่านี่เป็นการวางหมากอย่างหนึ่งเลยนะครับ นี่เป็นการวางหมากเป็นค่ายกล ที่คณะของคุณมีชัยฤชุพันธ์ วางไว้ให้มันยากหน่อย อันนี้มติชน สุดสัปดาห์เดี๋ยวจะอ่านให้แฟนรายการฟังนะครับแต่หน้าท้ายเขาบอกนี่ฮะ ความร้ายกาจของคนเขียนกติกาเลือกสว นี่ครับอันนี้ต้อง เดี๋ยวต้องไปอ่านอันนี้เขา เขียนแบบวิเคราะห์แต่เดี๋ยวผมจะเจาะไปที่ตัว รัฐธรรมนูญเลยนะครับนี่ฮะ แต่ผมต้องขอบคุณคุณ ป่าบุญปานะครับอันนี้เป็นไอเดีย ที่ผมจะ ค้นคว้าลงไป มานำเสนอให้แฟนรายการดูว่าไอ้ที่มา ของรัฐธรรมนูญ 60 โดยคสช.โดยเครือข่ายของสุเทพเครือข่ายของประยุทธ์เครือข่ายบิ๊กป้อมพวกสว250ทั้งหลายเนี่ยออกแบบกติกานี้มายังไงนะครับ มันมีความมุ่งหมายของเขาอยู่ แต่คุณป่าบุญปานเขียนดีมากความร้ายกาจของคนเขียนกติกาเลือกสว แล้วสุดท้ายมันก็ได้มาอย่างที่เราเห็นนี่แหละ เพราะประชาชนไม่ได้เลือกก็เลยหัวกันไปเลย ปล่อยไหลคานดุลในขั้ว อันนี้น่าอ่านนะอันนี้อ่านขออ่านให้แฟนรายการฟังหน่อย นะครับ เขาบอกว่าล็อกถล่ม ล็อกถล่มล็อกถล่ม เชื่อว่าเมื่อสแกนรายชื่อแบบไม่ลงลึกเบื้องต้นฮือฮาทั่วเมืองเมื่อ อดีตนายกสมชาย วงศ์สวัสดิ์ที่ถูกคาดหมาย เต่งจ๋าขึ้นแท่นเป็นในสภาสูงปรากฏตกรอบแรกปิ๋วในการเลือกตั้งสวระดับประเทศครับ ชนิดที่คะแนนหลุดลิ่วไม่ติดโผแม้แต่สวสำรองทำตะลึงไปทั่ววงการ คิวนี้ ว่ากันว่า บริหารจัดการไม่เป๊ะโอ้โหนี่ ตรงกับที่ผู้สันทัดกรณีเล่าให้ผมฟังเลยนะครับ ไม่เป๊ะมีเกมหักหลัง มีเกมหักหลัก เกมหักหลักเกมหัก หลักหักหัว และเรื่องของดวงทำน้องเขยนายใหญ่ทักษิณ ชินวัตรไปไม่ถึงฝันเพราะตก เพราะตั้งแต่รอบแรกเลือกในกลุ่มสาขาอาชีพก็ส่อแววไม่ดี มาหลุดรอบไขว้ ซวยหนัก จับฉลากไปก็ไปอยู่ในสายกลุ่มนักกิจกรรมที่มีนักเคลื่อนไหว เข้าโหวตอื้อเมื่อต้องปะทะโจทย์ร้อนกลายเป็นโจทย์ยากที่จะ ฝ่าด่านเข้าป้าย นอกนั้นหากมองในผิวเผิน ก็เรียกไปคละกันไปตามกระแสข่าวจัดตั้งรวมกลุ่ม ล็อกแรกหัวแต้ม บ้านใหญ่ทั้งสีน้ำเงินสีแดงสีส้ม บ้านป่าและหลาก สีสันอิสระเสรี รอการชอน หลากหลายไม่ติดภาพชัด สภาพี่น้องสภาผัวเมียญาติมิตรเหมือนก่อน เพียงแต่เมื่อเอ็กซเรย์ เข้าไปอีก200ชื่อว่าที่สวชุดนี้ ชุดใหม่นี้หากแบ่งส่วนแล้ว ประเด็นความใกล้ชิดเครือข่ายลูกข่ายเคยข้องแวะเหมารวมอยู่ในสายของ บ้านใหญ่บุรีรัมย์ backup นี่ซึ่งตรงกับทุกเล่มเลยนะครับอันนี้เป๊ะเลย ตรงกับผู้สันทัดกรณี ที่เล่าให้ผมฟังด้วย ภาพรวมออกเฉดสีน้ำเงินตีความถึงภูมิใจไทย สัดส่วน น่าจะมีเกินครึ่งนะครับ ขานชื่อเท่าที่ผู้คนทั่วไปคุ้นแม้ไม่เข้าเป้าเปอร์เซ็นต์เด็ดขาดผงาดสภาสูงได้เต็ม ปากแต่พลพรรคสีน้ำเงินเรียกว่าตบเท้า มาเต็ม นอกจากเครือข่ายนักการเมืองภูมิใจไทยยังมีข้าราชการ สายกระทรวงมหาดไทยอธิบดีผู้ว่าในอำเภอที่เคยผ่านงานรับใช้ปั๊มยี่ห้อบุรีรัมย์บางส่วนยังทำงาน ก็ยังมีงานทำก่อนเข้าสภาสูงครับ ดิวตั้งเป็นคณะทำงานผู้ช่วยรัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรีในร่ม เงาสีน้ำเงินเต็มไปหมดยังไม่รวม ข้อสังเกตน่าสนใจผู้สมัครพื้นที่จังหวัดที่มีผู้แทนค่ายภูมิใจไทย บุรีรัมย์อุทัยธานีอ่างทองศรีสะเกษสตูลชุมพรมีทั้งสายตรงเครือข่ายคนกันเอง ลูกบ้านของบ้านใหญ่แต่ละจังหวัดตบเท้าเป็นล็อตๆเท่านี้ก็จัดว่าเขี้ยวลักดินตำรับที่ยากเรียน ของครูใหญ่บุรีรัมย์แก้โจทย์รัฐธรรมนูญขยับเกมสวฉมังนัก วัดกับนายใหญ่ได้สนุก นั่นไม่เท่ากับเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยงานนี้มีโชว์ แม้ว่าจะไม่เกี่ยว กับชื่อบิ๊กเกรียงพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ดีกรีอดีตผู้ช่วยผบ.ทบ.และแม่ทัพภาค 4เกษียณมาเป็นที่ปรึกษา ประธานคณะที่ปรึกษา รัฐมนตรีมหาดไทยเชื่อมโยงกวนวป61ของรองอนุทิน การขยายเครือข่าย connection ฝากกองทัพในเกมวางยาวหนู รอแปลงร่างเป็นราชสีห์วันนี้บิ๊กเกรียงเลยมาแรงจัด แคนดิเดตประธานวุฒิสภาด้วยหลักสูตรสว สีน้ำเงิน บ้านป่าแพ็กเสียงหนุนวันนี้อนุมานได้ระดับหนึ่ง ขั้วอำนาจเก่าวางเกมใช้บริการสีแดงเพื่อไทย ไว้ชิงแต้มปราบส้มก้าวไกลแต่ อีกทางก็ชักระอาต้องคอยกระตุก แรงดื้อของนายใหญ่กันเรื่อยต้องใส่ชนะคาไว้ ก็เลยหาทางใหม่เบนเป้ามาสีน้ำเงิน ปล่อยไหลมาถ่วงดุลในวุฒิสภา ในจังหวะยังหาผู้เล่นใหม่ในปีกอนุรักษ์นิยมไม่ได้ จับตายี่ห้อทุนนิยมจ๋าเสรีนิยมอย่างเพื่อไทยแปลงร่างเป็นทักษิณ ก็บอกปัดยี่ห้อทุนนิยมอนุรักษ์นิยมใหม่ คนเคยใหญ่ไม่ถนัดเด้งรับตามใบสั่งในยาม ขวาเก่าทรุดโทรม แผนปั้นขวาใหม่ไม่เกิดก็จิ้มประเภท ก้ำกึ่งอนุรักษ์นิยมบ้างทุนนิยมบ้างอย่างค่ายสีน้ำเงิน เลยอาจถูกใช้บริการปั้นให้เป็นขวาใหม่กว่าตำรับเฉพาะกิจ อย่างน้อยไว้ถ่วงดุลเพื่อไทยและรัฐบาล กุนซือนายใหญ่ไปพลาง ที่สำคัญนะครับ จังก่อนหน้านี้ห้วงการเมือง คลุมเครือเรื่องชนะคดีความเขย่า อำนาจรัฐบาลโดยมีการโยนหินปั่นกระแสถึง สายสัมพันธ์ภูมิใจไทยก้าวไกล อาจร่วมกันพลิกกระดานอำนาจ วันนี้เหมือนการเขย่า เกมเพื่อจับแยกกับชับขั้วอำนาจต่อกรก้าวไกล กดไฟเขียว สีเงินเข้าสภาสูง ให้งาน เบรกส้มกันชัดๆนี่ทีมข่าวการเมืองเขาสนุกมากนะครับ สนุกมากแล้วก็ ทางแม่ลูกจันทร์เขียนเรื่องกัญชาเสรีครับกัน ตอนนี้ก็กลับไปเป็นจะกลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมละ อันนี้ก็สนุกมากเลยไทยโพสต์นะครับ ขั้วสีน้ำเงินชิงประธาน วุฒิสภาบิ๊กเกรียงซีปึกเสียหนูตัวเต็ง กกต.ผงะร้องเรียนคุณสมบัติเพียบ คืนหน้าหนึ่งนะครับสุเทพเทือกสุบรรณก็อดีตเลขากปปส.รับมอบสตอจากกลุ่มกปปส.ภายหลัง นายสุเทพ กับพวกแกนนำแนวร่วมกปปส.รวม39คนฟังคำพิพากษา ในการ ชุมนุมขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เมื่อปี57นะครับ ที่ศาลอาญาโอ้โหเรียกว่า10 ปีผ่านไปเลยนะโอ้โห คดียาวนานมากนช.ทักษิณฟ้องหมอวรงค์เรียก100 ล้าน แหมพูดถึงว่า เคสฟ้องหมอวรงค์นี้ออกข่าวน้อยไปหน่อยนะ ถ้าเทียบกับสวนะครับ ค่ายสีน้ำเงินคุมสภาสูงจับตา ประธานสวใหม่อันนี้เป๊ะเลย แก้อุทธรณ์จำคุกกบส.สุเทพเหลือ1 ปียืนสู้ถึงฎีกา ค่ายสีน้ำเงินคุมสภาสูงจับตาประธานสวคนใหม่นะครับ แล้วก็นายกเศรษฐา ไปตรวจเยี่ยมเรื่อง แก้ปัญหายาเสพติด ที่วัดสุทธารามอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านครับ นายกประกาศสิ้นกันยาน่านต้องสีขาว งานกกต.ยังไม่จบ โอเค เอาละครับแฟนรายการก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ พอดีเดี๋ยวมีภารกิจ ไปทำก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์ทั้ง5ฉบับนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ